เอาอีกแล้ว สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ สี่ มกราคมนะฮะ ก็เมื่อกี้กูไปเซ็นทรัลมานะฮะ แล้วก็ไปกินสเวนเซ่นนี่แหละนะฮะ <laughs> แม่งไม่รู้ไม่รู้เลยแม่งวันนี้ทั้งวันแม่งอยากกินแม่งอยากกินสเวนเซ่นอยู่ทั้งวันเลยไม่รู้ไม่รู้เป็นอะไรนะฮะแม่งช่วงนี้แม่งไม่รู้เป็นอะไรนะมันเป็นเป็นมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วแม่ง อยากกินของหวานแม่งบางทีก็โดนัทบางทีก็สเวนไอติมสเวนเซ่นบางทีก็ เค้กเซเว่นอะไรอะไรทั้งหลายไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมช่วงนี้กูชอบอยากจะกินแบบพวกของหวานของเย็นๆอะไรแบบนี้ แบบนี้บ่อยเออโดนัทมันไม่ได้เย็นดีว่ะเออ ชอบอยากกินของหวานอะไรพวกนี้โดยเฉพาะช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยเออไม่รู้ไม่รู้เป็นอะไรอับเป็นอะไรนะฮะ <laughs> เพราะว่าเดือนที่แล้วแม่งก็มีอะไรอะมีทั้งมิสเตอร์โดนัทมีทั้งคริสปี้ครีม เดือนนี้กูก็ซื้อโดนัทมาแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ กินสเวนเซ่นแบบแล้วนะไม่รู้ว่าอ่า เอ่อเดือนนี้หลังจากนี้กูจะไปซื้ออะไรกิน แพงๆอีกหรือเปล่าเพราะว่าพวกแม่งแม่งแพงไงพวกโดทั้งทั้งโดนัททั้งสเวนเซ่นมันก็ร้อยกว่าทั้งหมดนะฮะแต่แบบอืม ไม่รู้ดิแม่งเป็นอะไรไม่รู้แม่งแบบมันอยากกินพวกช็อกโกแลตอยากกินพวกของหวานอะไรแบบนี้นะฮะกูกูไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากไหนเพราะก่อนนะช่วงช่วงก่อนนะเนี่ยก่อนเดือนธันวากูก็ไม่ได้อะไรมากมายนะเออก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนเหมือนกันนะแล้วล่ะ <laughs> เออสงสัยมันสีมันใกล้เดือนกุมภาใกล้วาเลนไทน์ไงสงสัยกูอยากมันก็เลยทำให้กูอยากแดกช็อกโกแลตหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะ <laughs> นี่คือความต้องการที่ให้คนอ่ะที่จะอยากให้คนเอาช็อกโกแลตมาให้อย่างหรือเปล่าไม่ใช่ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะฮะมันคุณน่าจะเป็นเพราะกูอยากแดกช็อกโกแลตเฉยๆนะฮะ <laughs> แต่นั่นแหละเอ้ยก็ จะคอยดูกันต่อไปกันนะแล้วกันนะฮะว่าช็อกโกแลตอันต่อไปที่กูแดกคืออะไรนะฮะเพราะที่กูสั่งมาเมื่อกี้มันคืออะไรฮะไอติมไอติมบราวนี่อะไรสักอย่างวัฟเฟิลอะไรกูไม่รู้กูจำไม่ได้แล้วกูสั่งหาอะไรมานะฮะแต่ว่าครั้งก่อนนั้นกูก็สั่งอันเดิมอันนี้มานะเพราะว่ามันมีวัฟเฟิลอยู่รอบๆกูอยากแดกวัฟเฟิลด้วยไงเออกูอยากได้ลิ้มรสชาติไอติมแล้วก็ลิ้มรสชาติกรอบๆรอบๆด้วยไงอืม <laughs> นั่นแหละ เออแต่ว่าวันนี้นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรนะวันนี้ลูกค้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่วันนี้มันวันเสาร์แล้วเนาะเออก็เรื่องปกตินะฮะเออแต่นั่นแหละ กูเดี๋ยวกูจะไปอาบน้ำนอนแล้ววันนี้ก็ไม่ได้ดึกมากนะเพราะกูง่วงนะฮะวันนี้ง่วงทั้งร้านเลยแม่ก็ง่วงลุงโจก็ง่วงกูก็ง่วงง่วงกันหมดทั้งร้านเลยนะฮะ <laughs> ลูกค้าไม่ค่อยเยอะแม่งก็เลยง่วงกว่าเดิมด้วยแม่งวันนี้ <laughs> แต่นั่นแหละ นั่นแหละเหี้ยไปอาบน้ำนอนดีกว่าถ้าไงไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ